อันว่า เรื่องแห่งพราหมณ์ผู้ถามซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ อันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพราหมณ์ผู้ถาม ซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตตาหะเวดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่าพราหมณ์นั้นคิดแล้วว่าอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมทรงทราบซึ่งประโยชน์นั่นเทียวหรือหนอแลหรือว่าย่อมทรงทราบ แม้ซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ อันว่าเราจักทูลถามซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นดังนี้ เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาทูลถามแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าพระองค์ทั้งหลาย เห็นจะ ย่อมทรงทราบซึ่งประโยชน์นั่นเทียวย่อมไม่ทรงทราบซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนพราหมณ์อันว่า เราย่อมรู้ซึ่งประโยชน์ด้วยซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ด้วย ดังนี้ อันว่าพราหมณ์ กราบทูลแล้วว่า ถ้าอย่างนั้น อันว่าพระองค์ทั้งหลายจงตรัสบอกซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์แก่ข้าพระองค์เถิด ดังนี้ ครั้งนั้น อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าการนอนสิ้นกาลมีพระอาทิตย์สูง อันว่าความเป็นแห่งบุรุษผู้เกียจคร้าน อันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความดุร้าย อันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ หลับสนิทกาลนาน อันว่าการไปสู่หนทางไกลแห่งบุคคล คนเดียว อันว่าการเข้าไปเสพซึ่งภรรยาของบุคคลอื่น ดูก่อนพราหมณ์ อันว่าท่านจงเสพซึ่งกรรมมีอย่างหกนั่นเถิด อันว่าความฉิบหายมิใช่ประโยชน์จักมีแก่ท่านดังนี้ แก่พราหมณ์นั้น อันว่าพราหมณ์ ฟังแล้วซึ่งพระดำรัสนั้น ได้ให้แล้วซึ่งอันสาธุการว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นอาจารย์ของคณะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญที่สุดในคณะ อันว่าดีละ ดีละ อันว่าพระองค์ทั้งหลายเทียว ย่อมทรงทราบซึ่งประโยชน์ด้วย ซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ด้วย ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้ว ว่าดูก่อนพราหมณ์ อันว่าอย่างนั้นชื่อ อันว่าบุคคล ผู้รู้ซึ่งประโยชน์และความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ ผู้เช่นกับด้วยเราย่อมไม่มี ดังนี้ ครั้งนั้น อันว่าพระศาสดาทรงใคร่ครวญแล้ว ซึ่งอัธยาศัยของพราหมณ์นั้น ตรัสถามแล้วว่าดูก่อนพราหมณ์ อันว่าท่านย่อมเป็นผู้อยู่ด้วยการงานอะไร ดังนี้ อันว่าพราหมณ์กราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อันว่าข้าพระองค์ย่อมเป็นอยู่ด้วยการงานคือการเล่นซึ่งสกา ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า ก็อันว่าความชนะย่อมมีแก่ท่าน หรือ หรือว่า อันว่าความแพ้ย่อมมีแก่ท่าน ดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่า อันว่าความชนะบ้าง อันว่าความแพ้บ้าง ย่อมมีแก่ข้าพระองค์ ดังนี้ อันว่าพราหมณ์นั้นกราบทูลแล้ว อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนพราหมณ์ อันว่าความชนะนั่นเป็นความชนะที่มีประมาณน้อยย่อมเป็นชื่ออันว่าความชนะแห่งบุคคล ผู้ชนะอยู่ซึ่งคนอื่นเป็นความชนะประเสริฐกว่าย่อมเป็นหามิได้ ส่วนว่าอันว่าบุคคลใดย่อมชนะซึ่งตนด้วยความชนะซึ่งกิเลส อันว่าความชนะแห่งบุคคลนั้นเป็นความชนะประเสริฐกว่าย่อมเป็น เพราะว่าอันว่าใครๆย่อมอาจเพื่ออันกระทำซึ่งความชนะนั้นให้เป็นความแพ้หาไม่ได้ ดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม ได้ตรัสแล้ว ซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า อันว่าตนแล อันอันบุคคลชนะแล้ว เป็นสภาพประเสริฐกว่าย่อมเป็น ส่วนว่าอันว่าหมู่สัตว์นอกนี้ นี้ใด เป็นผู้อันบุคคลชนะแล้วพึงเป็น อันว่าความชนะใด อันบุคคลผู้ชนะอยู่ ซึ่งหมู่สัตว์นั้นชนะแล้ว อันว่าความชนะนั้นเป็นความชนะประเสริฐกว่าย่อมเป็น หามิได้ อันว่าเทพไม่พึงกระทำ นั่นเทียว อันว่าคนธรรพ์ไม่พึงกระทำ อันว่ามารกับด้วยพรหมไม่พึงกระทำ ซึ่งความชนะแห่งสัตว์เกิด ผู้มีตนอันฝึกแล้ว ผู้อันบุคคลพึงเลี้ยง ผู้มีอันประพฤติสำรวมแล้วเป็นปกติเนืองนิด ผู้มีรูปอย่างนั้นให้เป็นความแพ้ ดังนี้